เปิดเส้นทางลักลอบส่งออกหน้ากากอนามัย จากกรณี เฟซบุ๊คเพจแหม่มโพธิ์ดำได้ออกมาเปิดเผยเกี่ยวกับกรณีคนใกล้ชิดรัฐมนตรี สต็อกหน้ากากอนามัยไว้เป็นจำนวนมาก ซึ่งต่อมาชายในคลิปได้ออกมาโต้ ยืนยันว่าเป็นคลิปเก่าที่ถ่ายไว้ตั้งแต่ก่อนหน้ากากอนามัยจะขาดแคลน พร้อมยืนยันเป็นเพียงพ่อค้าคนกลาง ไม่เคยเห็นหน้ากากอนามัยเป็นล้านชิ้น และไม่รู้จักกับรัฐมนตรีคนใดทั้งสิ้น ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้นล่าสุดบุญเลิศไพรินทร์ อดีตสว และอดีตผู้สมัครสสพรรคพลังประชารัฐ ได้โพสต์ถึงประเด็นดังกล่าว โดยระบุว่าถึงความเชื่อมโยงของขบวนการส่งออกหน้ากาก โดยมีสมาคมไทยจีนบังหน้า ไม่ใช่บริจาค แต่เป็นการค้าขาย โดยต้องการจะหลบกฎหมาย และข้อห้ามของกระทรวงพาณิชย์ ที่ไม่ให้ขายหน้ากากอนามัยไปยังต่างประเทศ ซึ่งนายบุญเลิศได้รับการติดต่อจากคนจีนให้ทำการค้า โดยใช้สมาคมบังหน้า พร้อมระบุว่ารัฐบาลไทยจะต้องติดตามไปที่จีน เพื่อเอาข้อเท็จจริงออกมาให้คนไทยได้ทราบกัน และเอาผิดคนทำผิดที่ทำมาหากิน บนความลำบากของคนไทยด้วยกันให้จงได้
ตอนนี้นะคะกำลังมา รับรับของ
จากเหตุการณ์การกักตุนหน้ากากอนามัยจำนวนหลายล้านชิ้นที่เผยแพร่ออกไป ทำให้ประชาชนเกิดความไม่พอใจเป็นอย่างมาก
สองแสนชิ้นก่อนนะคะแล้วก็
เพราะตอนนี้หน้ากากอนามัยในประเทศ
อีกรอบหนึ่งก็สองล้านกว่าชิ้นนะคะ
ยังขาดแคลน หาซื้อลำบากและราคาแพงด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก viralsfeedpro dot com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ
ซื้อได้นะคะ